ยองแจ
เปล่า
ไม่ธรรมดา หมวยไม่เคยธรรมดา
อุ้ยมึงเขาหล่อขึ้นเยอะแบบ
หล่อมากนี่หมวย
เยอะแบบความหล่อขึ้นนี่ไม่ได้พูดเล่นๆนะ
มึงอ้าวผมหล่อเชี่ย
เฮ้ยใช่ยองแจคนเดิมที่เรารู้จักหรือ
เฮ้ย อยู่ GOT seven แทบไม่เคยได้งานเดี่ยวเลยเขาคือกูไม่รู้ว่าเพราะตอนนั้นเขาแบบเออดูไม่หล่อเท่าคนอื่นหรอ
อ๋อเออ
คือกูรักเขาตั้งแต่เขายังไม่จำเป็นต้องแบบ
อืมอืม
พัฒนาตัวเองให้แบบ
อืมอืม
ผอมอะไรเงี้ย
Unnieway
ห้า two set สวัสดีค่ะพวกเรา Unnieway เย้ได้เลิกกลับมาเจอกันสักทีนะคะทุกคน
ใช่แต่ก็ยังไม่ครบ
ใช่เพราะว่านั่นแหละเบญญาติดภารกิจอีกแล้วนะคะทุกคนไม่ต้องห่วงก็จะหาคอนเทนต์มาทดแทนเอาเนาะ <laughs> วันนี้ วันนี้เขาเรียกอะไรเรามา react พร้อมกันสองวงเลยวงหนึ่งยังไม่มาเราก็เลยมาปะกับผู้ชายคนนี้คนที่อยู่ในดวงใจของกูอีกหนึ่งคือ
นั่นก็คือ
ยองแจ
คนสุดท้ายเลยที่เรา
ใช่
รอมาเนิ่นนาน
ใช่แล้วคือยองแจคือเป็นคนที่ออกเขาเรียกอะไรออกเพลงคนสุดท้ายของวง GOT seven นะคะจะบอกว่าตอนแรกอ่ะนี่เดาว่ายังไงจินยองก็คนสุดท้าย
อืม
<laughs> เพราะว่า
เพราะว่าแบบติดหนังซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ติดหนังติดซีรีส์สรุปว่าคือมีเซอร์ไพรส์มาก่อนยายหมวยก็คือช้าสุดเลยมัวแต่เป็นดีจงดีเจอยู่นั่นแหละ
อ๋อมีหลายหน้าที่
ใช่อ่ะอีกก็คือยองแจเนาะเป็น vocal ของ GOT seven เนาะก็คิดว่าคนไทยทุกคนน่าจะรู้จักแบบยองแจเป็นอย่างดีอยู่แล้ว <laughs> ตื่นเต้น ก็คือดีใจมากคือแบบคือจะบอกว่าหลังๆอ่ะที่ที่ยองแจออกมาจาก GOT seven อ่ะอาจจะบอกว่าตอนแรกยองแจเขาจะเป็นคนอวบใช่ไหมเขาจะ
อืม ใช่มันจะมีแบบบางช่วงที่เขาอวบแบบแล้วแบ่บมันเห็นได้ชัดอะเนาะ
มี ใช ใช่แต่จริงๆคือมีแต่คนบอกว่าตัวจริงอ่ะไม่ได้อวบเลยแต่พอออกกล้องอ่ะก็เลยแบบพานอวบแต่ว่าหลังๆอ่ะที่เป็นเอ่อ
อืม
last piece อ่ะ
อืม
ในช่วง Break กับ last piece ก็คือสองเพลงสุดท้ายแหละเป็นช่วงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอัลบั้มสุดท้ายอ่ะ
อืม
ยองแจก็แบบดูแลตัวเองแบบไม่น่าเชื่อแต่คือตอนแรกก็คือน่ารักอยู่แล้วนะถึงจะแบบกลมๆอะไรก็เป็นยายหมวยเป็นน้องหน้าของพวกเราแต่ว่า
อืมอืมอืม
ช่วงนั้นนะเขาหล่อแบบช่วงที่เป็นดีเจอ่ะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหล่อขึ้นมึงคิดว่าหล่อขึ้นปะ
อืม เหอะแล้วยิ่งมาค่ายใหม่ใช่ปะแล้วเห็นโปสเตอร์ตอนแบบเปิดตัวว่าแบบเป็นเด็กค่ายนี้แล้วอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยใช่ยองแจคนเดิมที่เรารู้จักหรือเปล่า
เออ เฮ้ย ไม่ธรรมดาหมวยไม่เคยธรรมดา <laughs> ก็อย่างนี้เลยก็คือถือว่าหมวยอ่ะเขาได้พัฒนาตัวเองมาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราเห็นพัฒนาการของเขาโดยที่ เอ่อเรื่อยๆอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ดีใจมากที่แบบ
อืม
ตอนออกจากค่ายเก่าอะไรเงี้ยเขาได้ทำทั้งดีเจก็คือทำสิ่งที่อยากทำคือยองแจเป็น
แล้วก็แสดงละครเวที
แล้วก็แสดงละครเวทีแล้วก็มีซีรีส์กับ Netflix ด้วย
อ๋อใช่ใช่โอ้โห
เออเล่นกับมินนี่จีไอดอล
ก็คืองานหลากหลายมาก
เออจริงคือแบบคือเห็นไหมว่าตอนแรกก่อนที่หมวยจะออกอ่ะคือกูกังวลเหมือนกันนะว่าเฮ้ยหมวยจะออกมาเป็นนักร้องเดี่ยวหรือว่าจะทำอะไรไปทางไหนอะไรเงี้ยแต่พอได้เห็นเขาได้แบบรับโอกาสที่หลากหลายกูก็เอาแหละชีเอาดีได้อะดีเจละหนึ่งละครเวทีละหนึ่งซีรีส์ก็ได้เออหมดห่วง
เออไปทางไหน โอ้โห
ก็โอเคก็ต้องขอบคุณซับไลน์ด้วยนะที่ออกมาทำผลงานขนาดนี้ นี่นี่คืออะไรไม่ดูนะกูกูติดอวยไปแล้ว <laughs> ล่าสุด โอเค ก็มาดูเลยชื่อเพลง Vibin ซึ่งความหมายของ Vibin นะคือไปหามาไม่แน่ใจว่าถูกไม่ถูกนะ
อืม
เออเขาเหมือนแบบจอยกับเพลงอะไรอย่างงี้ปล่อยกับ
อืม
smooth ไปกับเพลง groove กับเพลงได้เข้ากับเพลงอะไรน่าจะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็เห็นว่าใน เอ็ม วี ก็น่าจะมี detail หลากหลายก็ กดเลยค่ะกดเลยค่ะ
อันนี้แบบ teaser เลยเนาะ
จริงๆไงหมวยอะออก challenge ออกอะไรจนกูแบบ อุ้ยหล่อจริง
อุ้ยมึงเขาหล่อขึ้นเยอะแบบ
หล่อมากยิ้มหมวย
เยอะแบบ เยอะแบบที่แบบคิดไม่ถึงอ่ะ
มึงทุกคน ทะเบียนรถ
เออ
เออเป็นวันเดบิวต์ของ GOT เซเว่น ศูนย์หนึ่งหนึ่งหก
เขาก็ยังคิดถึงเนาะ
อืม เออมีการขับเป็นรุ่นเก่า
<laughs> เป็นในนี่ retro vintage
จะบอกว่าจริงๆอากาเซ่น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วเพราะว่าก่อนอันนี้คือยายหมวยไลฟ์เปิด
อืม
เอ็ม วี ไปแล้ว
เขาเหมือนกับว่าทำ
เออ
challenge ให้คนเต้นกันตามใน TikTok ก่อน
เออใช่เรียบร้อยแล้วก็คือ
เอ็ม วีเพิ่งออก
เออเป็นวันเดบิวต์ของ GOT เซเว่น เนาะ
เอ็ม วี มีความแบบ เขาเรียกอะไร
mood อุ่นๆปะ mood mood คาวบอยเนาะ
เออแบบ feel เมืองนอกเลยนะ
อุ้ย มึงหมวยหล่อจริงๆเนี่ย
มึงหล่อแบบ
เดี๋ยว
ปกติก็ดีอยู่แล้ว
อะไรที่เจ ว วาย พี ให้กูไม่ได้ คือเสื้อยีนกางเกงยีน
จริงเหรออ๋อ
อุ้ย
นี่ขับรถเทๆ
เจ่ โอ้ย ขนาด
มึงมันไม่ใช่เล่นๆป่ะโหขับเมื่อกี้แบบอยากแคปมาก
น่ารักดี อุ้ย
เพลงแบบชิลๆอย่างที่บอกเนาะ
เดี๋ยวนี้มันเกลียดเต้นกันแล้วไอ้พวกนี้แก่แล้ว
แต่เรื่อง
ขอไม่ช็อตยิ้ม ยังไม่เห็นช็อตยิ้ม น่ารัก อันนี้ก็คือยังอยู่ชีอยู่จริงๆอยู่ในโพลลูกกูอยู่นะ
เยอะ
ใช่เป็นแกงมักเน่
มึงแต่เรื่องเสียงนี้แบบเสียงสูงเสียงเขาเรียกแบบวู้แบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
คือเขาจะบอกว่าเป็นเขาเรียกอะไรอะชีชอบโดนถามว่าแบบกับ
ยกให้คนนี้
เจ บี อะกับตัวเองอะคนไหนร้องเพราะมากกว่ากันแต่กูรู้สึกว่าสองคนนี้แตกต่างกันมากยองแจจะมีความเป็น
เออต่างกันเลยเนาะ
เจ บี เขาจะแบบชิลๆ control ไปแบบลูกเล่นแต่ยองแจคือจะเป็นแบบคนที่
อืมอืม ใช้พลัง
กังวานแข็งแรงอะไรเงี้ย stable มาก แบบ
หนึ่งแต่เรื่องความหล่อขึ้นนี่ไม่ได้พูดเล่นๆนะ
มึงอ้าวผมละเชี่ย กูได้
มึงช็อตเมื่อกี้แบบ
มึงกูชอบลุคนี้
มึงย้อนไปแป๊บนึงได้ป่ะทุกคน
หมวยหมวยไปทำอะไรมา
เนี่ย อันไหนอันไหนอันไหน
เมื่อกี้
เนี่ย
หมวย
เอาผมลงมันควรจะแบบลดความแบบ
มันควรจะแบบลดความแบบโอ้เซ็กซี่แต่หมวยคือเหมาะกับผมลง
เออแต่บอกตามตรงเวลาดู GOT เซเว่นอะเรามองโพยองแจเป็นคนที่แบบน่ารักเลยแบบมองเขาว่าแบบเขาน่ารักจังวะอะไรอย่างเงี้ย
เออมัน นางจะแบบว่า
งุ้มยิบเออ
กระแสอากาเซ่อะไรเงี้ย เฮ้ย
อันนี้ไม่ได้
ใครใครกินลูกฉันไป
นี่ไงเฉิดฉายแล้วอยู่คนเดียวแล้วแบบเปลี่ยนลุคเลยค่ะ
มึงกูไม่คิดว่าเขาจะหล่อขึ้นขนาดนี้เดี๋ยวสติ ลูก
มูดก็คือแบบส้มๆอบอุ่น
อืมชอบชอบชอบมูดเนี้ยกับสีพงสีผมคือแบบ
อืม
เล่นมาก ไม่ไหวกับหมวยแล้วนะ อ้าว ไอ้สัสนี่ ทุกคนอัมมี่กดจนออกเลยอะ
มันอยากพอให้ช็อตที่แบบ ใจเหลวอ่ะทุกคน
เออเปิดไปก่อน มันเหลวทุกช็อตแล้วเนี่ย
เนี่ย นี่เห็นอะไรแวบๆ เขาโตแล้ว มึงอย่างนี้เลยครับ
มึงกูถามจริงๆนะเก้าอี้ก็ออกตั้งกว้างนั่งเบียดทำไม
อย่างนี้เลยครับ
ไม่นั่งเบียดกันทำไมอันเต้
อันนี้ปั่นนะปั่นอากาเซ่ โอ้ย
ลูกโตแล้ว
อื
ได้ร่วมงานกับคนอื่นบ้างก็ดี
ม โอ้
โอ้
ย ยิ่งกว่าแบบแบบ ก็ก็เป็นโซโล่เดี่ยวอะเนาะจะให้แต่ผู้ชายก็แปลกๆอยู่
ว่า ทำไมจุนยองทำได้เลยอะ
แบดบอยหนึ่ง
ชอบลุคมากมึงดูคอตูมอุ้ย
อุ้ย มึงสีผมดีด้วยอ่ะ
จริงส่งมาก ผมลงคือที่สุดทุกคน
หล่อขึ้นแบบ
หืมเรารู้ป่ะเห็นอะไรจากแววตาเขาความมั่นใจเว้ย
อืม
เออโอ้โหดูดิ
นี่ มึงขนลุกเอาดี
ไฮโนน
เราชอบความที่ว่า GOT เซเว่นอะ
กูจะร้องไห้
อยู่คนละค่ายแล้วเราได้เห็นว่าค่ายเนี้ยเขาแบบลงทุนอะไรให้แต่ละคนบ้างเนาะ
เออ อุ้ย กูต้องทำ challenge แล้ว แบบว่าเป็น
เอ๋ยิ้มสดใสสุด
ว่าเป็น
มึงลงทุนแบบ
อ่าก็คือ A อันเนี้ย A R S อะคือแบบเหมือนเป็นชื่อที่ยองแจใช้เวลาแบบทำเพลงอะ
เหรอ
เออใช่ก็คือเหมือนอย่างก่อนหน้านี้มันจะมีเออเขาเรียกว่า SoundCloud ที่กูเห็นแบบพวกไอดอลเขาจะใช้กันใช่ไหม
อืม อืมอืม
ยองแจก็คือมีเพลงใน SoundCloud เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เวลาปล่อยเพลง
เราจะบอกว่าเออที่ไม่ได้สต็อกอะที่เขาบอกว่า detail เยอะแยะมากอะที่ที่แบบกูไปเห็นมานะก็คือมีคำว่าเอ่อ come and get it ใน เอ็ม วี
อืม
เป็นแบบเหมือนอยู่ข้างหลัง
อ๋อเป็นแบบรวมอยู่ในฉากอ๋อเป็นในพ็อป
ใช่เป็นอยู่ในฉากก็คือ come and get it ก็คือคำนั้นของ GOT seven
อ๋อสโลแกนของ ก็อต เซเว่น
come and get it แล้วก็สามสามสามอ่ะก็คือเป็นชื่อใน ไอ จี เขาด้วยไงสามสามสาม R สามสามสามอ่ะของยองแจก็คือเขาพยายามแบบรวบรวมความเป็นตัวเองออกมาให้หมดนั่นแหละ
อืมก็
เป็นไงดูแล้วเป็นไงเพลง
เห็นตั้งแต่อย่างที่บอกว่าพอมาอยู่ค่ายใหม่แล้วแบบทำไมเขาแบบ มึง
outstanding ปะ
มึงหล่อแบบ พึบแบบเอาจริงๆพูดว่าพีคได้เลยนะ
พีคจริง
พอรู้สึกอะแบบเฮ้ยใช่ยองแจ
ใช่ทุกคนแบบกรี๊ดกราดกระตู้บูกับแบบยายหมวยลุคใหม่ของฉันมาก
แล้วแบบเขาก็ถ่ายนิตยสารถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่
เฮ้ยไม่เคยเห็นแนวนี้มาก่อน
ใช่ใช่ใช่ คุณพลาดแล้วล่ะค่ะเจ ว พี คุณพลาดแล้วล่ะค่ะ
มีของดีแต่ไม่เก็บไว้ทำไม
<laughs> สมน้ำหน้า <laughs> มือคือกูจะบอกว่าตอนที่ดูท้ายๆคือกูจะร้องไห้แล้วเว้ย
อีกแล้ว
ใช่คือทุกคนมันอ่ะมันมันแบบมันอาจจะตื้นแต่แบบแต่คือเรารู้ว่าเขาอะเป็นคนหนึ่งที่เอ่อมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ปัญหาในเรื่องของความคิดเขาเรียกว่าอะไรเขาไม่เคยได้รับงานเดี่ยวเลย
อืม อืมแบบบางคนยังมีเดินแบบไปดูงานนู่นนี่นั่น
เออตอน ใช่ คือยองแจเป็นคนที่ตอนอยู่ GOT seven แทบไม่เคยได้งานเดี่ยวเลย เขาก็เคยถามนะว่าทำไมแบบ
ถามใคร
คือเหมือนน่าจะเคยเอ่อมีถามในไลฟ์หรืออะไรอะไรสักอย่าง something ที่กูแบบเห็นที่เขาออกมาว่า
อืม
เออแบบพอเขาไม่มีงานเดี่ยวอะไรเงี้ย แล้วพอเห็นออกมาตอนที่รู้ว่าเขาได้เล่นซีรีส์ก็คือกูอะร้องไห้หนักมาก กูแบบดีใจมาก แล้วก็กูจะร้องนะกูแต่งหน้านานมากเลยนะแล้วกูก็มี react อีกอันนะ
ความเป็นอากาเซ่เราแบบเราก็รักทั้งวงคีบวงไงแล้วเวลาที่แบบเราเห็นศิลปินได้ออกงานเราก็แบบเออมันคือสิ่งที่อาชีพที่เขาทำที่เขารักอย่างเงี้ยแล้วพอแบบกลายเป็นค่ายดองเรารู้สึกแบบดองเขาไว้เพื่อ
ซึ่งกูกูไม่รู้ว่าเพราะตอนนั้นเขาแบบเออดูไม่หล่อเท่าคนอื่นหรอหรือว่าอะไรคือกูอยากรู้แต่ว่ายองแจคือคือเขาเขาหน้าตาน่ารักอะคือทำไมถึงแบบ
อ๋อเออเออ อืม
เออหรือว่าอะไรอะเรื่องเสียงร้องเขาก็มีพลังคือบางที มันไม่ต้องมันต้องก้าวผ่านข้ามตรงนั้นแล้วคือยิ่งเขารู้สึกได้กูเห็นเขาพูฟอะคือกูรักเขาตั้งแต่เขายังไม่จำเป็นต้องแบบ
อืมอืม
พัฒนาตัวเองให้แบบ
อืมอืม
ผอมอะไรเงี้ยกูเชื่อว่าอากาเซ่หลายๆคนเป็นอะไรเงี้ยแค่เห็นเขาแบบออกมามีความสุขเงี้ยกูก็คือดีใจมาก
คือจริงๆมันเป็นธรรมดานะกับการที่แบบแบบเราเชื่อว่าทุกวงอ่ะต้องเป็นแบบใครสักคนในวงอะไรเงี้ยต้องมีอยู่แล้วไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าแบบตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงตอนเนี้ยทุกคนบางคนก็จะมีแบบแบบเนื้อหนังอวบอิ่มเออแบบแบบว่ากินของอร่อยอะไรอย่างงี้แบบเออนิดนึงแบบไม่ใช่ว่าจะต้องสตาร์ฟให้เขาว่าแบบแม่งต้องผอมเท่านี้นะแบบต้องหล่อนะอะไรอย่างเงี้ย
อ้วนคืออ้วนขึ้นนู่นนี่นั่นเลยอะ เออ คือกูรู้ว่าการรักษาภาพลักษณ์มันเป็นเรื่องสำคัญแต่บางทีอะเราเรารักเขาไปแล้วอะโอเคเขาไม่ได้แบบ คือมึงเราเห็นเขาให้ความรักกับเราแล้วเขามีความสามารถที่เราเห็นเรารักเขาไปแล้วบางทีเรื่องรูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ยเราเฮ้ยมันมันมันแบบบางทีมันไม่มายสำหรับเราเลยนะจริงๆ
อืม แล้วอย่าลืมว่าเขาแบบใช้พลังงานในการแสดงให้พวกเราดูอะคือเยอะแล้วแบบการที่เขาแบบ
เออ มันก็ต้องมีช่วงพักผ่อนกันบ้างป่ะ
ใช่แบบ กินอะการกินมันคือความสุขเหมือนเวลาเรากินแล้วใครห้ามกินแล้วแบบรู้สึกยังไง
ใช่ รู้สึกแย่แบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็พอถึงแต่จุดนี้ก็คือเขาก็คงเลือกที่จะแบบเออดูแลตัวเองตรงนี้ก็เป็นความสุขของเขากูก็โอเคกับทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ถึงเออกูเชื่อว่าแฟนคลับอะถ้าพูดว่าแฟนแฟนคลับ GOT เซเว่นอะบอกว่าไม่ได้ keep ไม่ได้ keep วงใช่ป่ะก็ต้องมีที่แบบว่าปันใจให้ความน่ารักของยองแจบ้างแหละเอาจริงเพราะว่าเขาเป็นคนน่ารักมากอะไรเงี้ย
อืม เออ พูดถึงเพลงก็คืออย่างที่บอกตามความหมายของชื่อเพลงเลยเนาะ
ว่าเป็นใช่น่าจะน่าจะแบบว่าเป็นแบบ feel ไอ้นั่นกับเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ฟังเรื่อยๆเนาะชิลๆเพลินๆไปเลยแล้วก็มีจังหวะให้แบบยกได้ยกได้แบบเอาไว้เป็นแบบประกอบแบบเพลงใน
อืม
story อะไรเงี้ยเวลาไปเที่ยวว่ายเบน
อืม เออได้ได้ได้ชิวๆแล้วก็แบบ
ใช่
ที่พูดไม่ได้คือความหล่อนั่นแหละที่
อื
<laughs> ละสายตาไม่ได้เลยแบบช็อตยิ้มช็อตอะไรก็คือแบบ acting มาดีมาก
ม จริง หมวยหมวยหมวยทำดีมาก <laughs> ภูมิใจในตัวหมวยมาก
ไม่ผิดหวังนะคะทุกคน
โอเคก็ มีทั้งหลายหลากหลายอารมณ์เลยนะในอันเดียวกันก็ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูยองแจด้วยนะ
อืม
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูช่องเราด้วยนะ <laughs> อากาเซ่คนใหม่หรือว่าคนไหนที่แบบบังเอิญผ่านมาก็กด subscribe ให้ด้วยนะแบบจะได้มา react แบบ active active กันยาวๆก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
แล้วก็เจอกันคลิปใหม่นะคะจะสัญญาว่าจะขยันทำงาน <laughs> อย่าลืมนะกด subscribe ให้ด้วย บ๊ายบาย.